ทักทายนะคะ จาก Comonbungalow อ่าวไทยค่ะ วันนี้ก็ เป็นวันที่หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝนใสแจ๋วเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบ้านเรา มีแดดแบบนี้เลยนะคะโอ้โหดีใจมีแดดแต่เช้าเลยค่ะ เมื่อคืนนี้นอนเยอะไปหน่อยนะคะ แล้วใช้ยา เขาเรียกว่าต้มใบกัญชานะคะ หลับสบายมากเลยนะคะ ทุกคนว่าจะไม่กล่าวถึงเนาะจริงๆแล้วมันก็ช่วย แทนยานอนหลับหรือยาระงับประสาทของคุณหมอได้นะคะ เรากินสัก 2-3 ยอดเนาะเพราะเรามีต้นของเราอยู่เองอยู่ที่บ้านข้างๆบ้านนี่ เอามาตากแดดดีๆนะคะสัก 2-3 ยอดแล้วต้มน้ำไว้แยกน้ำออกใส่ขวดไว้เลยค่ะตอนเย็นมาก็1แก้วเพียวๆกินเข้าไปนะคะแล้วก็หลับสบายเลยตาบวมเลยค่ะวันนี้ <laughs> สมุนไพรนะคะแต่อย่าไปกินตอนเช้านะคะทุกคนพูดกันตรงๆเนาะ มาคุยกันเรื่องของเราดีกว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปข้างบนนะ ไปดูข้างบนว่าเป็นยังไงมั่งที่ Comonbungalow ตอนนี้เนาะ ช่วงนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะพอลูกค้าออกหมดใช่ไหม เราก็ทำความสะอาดบ้านนะเดี๋ยวจะมานั่งคุยที่เปนี้สักหน่อย รอให้ลูกค้าอีกคนหนึ่งเขาตื่นเกรงใจเขา เดี๋ยวเราก็มาคุยตรงนี้มุมนี้แหละเหมาะสุด นะคะ เดี๋ยวนั่งไปสักหน่อย ที่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนที่พักที่เป็นบ้านที่มีครัวมีน้ำ ร้อนน้ำอุ่นให้นะคะมี air condition ทั้งพัดลมและ air condition ส่วนใหญ่ห้องแอร์ขายดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพวกที่เขาเข้ามาอยู่หลายๆวันถ้าเขาเลือกเป็นห้องพัดลมเขาก็จะถูกมา10 บาท 10 บาทกับ30 บาทอะไรประมาณนี้บางคนยังเลือกถูกอยู่ก็เลยทรมานตัวเองเนาะ เราก็ไม่ขยันขยอเพราะว่า เราทำเพื่อให้ทุกคนมีทางเลือกนะคะบางคนไม่ต้องการห้องแอร์เนาะแต่บางคนเขา ต้องการห้องแอร์เขาก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะจริงๆแล้วเงิน100 200นี่ยังไม่ถึง เหรียญหนึ่งมัน36 บาทใช่ไหมคะตอนนี้เงินค่าเงินอ่อนยังไม่แข็งตัวขึ้นมานะ ค่าเงินไทยก็อ่อนเหมือนกันนะแต่ว่าเศรษฐกิจไม่ต้องพูดถึงนะคะผู้คนมาเยอะจะแพงเท่าไหร่เขาก็ไม่ว่าอยู่แล้วเนาะอันนี้ GDP ของ ภาคของอาหารเนี่ยขายดีตลอดอยู่แล้วไม่มีตกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวก เป็นธุรกิจอย่างเงี้ย มีซบเซานะคะซบเซา ก็จะมีช่วงพีคเราจะต้องจัดการตัวของเราเองให้ได้ว่าเราจะอยู่ในแบบไหนจะอยู่แบบลดขึ้นราคาหรือว่าจะอยู่แบบที่เมื่อก่อนเคยทำราคาเต็มนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของธุรกิจส่วนตัวของเรานะคะแต่จริงแล้วถ้าเราทำให้มันได้ช่วง low season อ่ะเหลือหลังหนึ่ง 5-6,000 บาทเนี่ยก็ไหวนะคะเพราะว่าเดือนหนึ่ง ถ้าเรามี6หลัง5หลังใช่ไหม6 5 30ก็ 30,000แล้วนะคะเราก็ เอาแค่อย่างนั้นนะคะว่าตกวันหนึ่งก็ หลังละ200บาทตอนนั้นแต่ทีนี้มันจะมาต้องมาจ่ายค่าคอมมิชชั่นอีก 15% นะ เราก็ต้องคิดที่ดีว่ามันจะพอค่าน้ำค่าไฟไหมถ้าไม่พอ เราก็ปล่อยให้ห้องมาล้างๆไปอย่างนี้ก่อนนะคะแต่ว่าต้องหมั่นทำความสะอาดไว้เรื่อยๆนะคะเพราะว่า ถ้าเราปูผ้าปูที่นอนถ้าเรารู้ว่ามันไม่มีลูกค้าเราต้องเก็บมันก่อนนะคะ เก็บหรือไม่ก็ใช้ผ้าคลุมที่ไม่ให้มีฝุ่นลง พอ ลูกค้ามาเราก็เอาฝุ่นเอาผ้าคลุมนั้นออกเนาะแล้วก็ปัดฝุ่นห้องอีกสักรอบนึงนะคะ ห้องเราเนี่ยถ้าเราใช้ เหมือนกับว่าถ้าเราไม่เข้าใช้อยู่นานมันก็จะมีกลิ่นเราต้องปรับอากาศในกลิ่นให้ดู fresh นะคะทุกคน ถ้าห้องมีกลิ่นอับเนี่ยไม่มีเสน่ห์เลยค่ะต้องปัดให้ fresh เหมือนกลิ่นดอกไม้อ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เตรียม เขาเรียกว่าเจลปรับ กลิ่นนะคะ แล้วก็ กำยานก็ได้นะคะจุดกำยานไว้สัก 2-3 วันซ้อนๆอุ้ย คนเข้าห้องนี่กลิ่นหอมกำยานเป็ดไม้กฤษณานะคะทุกคนราคาแพงหน่อยเนาะแต่เราก็ใช้นะคะ แล้วเราก็ใช้เทียนหอมกระปุกหนึ่ง 2-3,000 บาทนู่นแหละ ที่ว่าเขาลดราคาเหลือละ 500-600 800ตอนช่วงที่เขาเป็น เทศกาลลดราคาซื้อ3แถม4แถม6อะไรอย่างเงี้ยนะคะทำได้ก็ดีนะคะเพราะว่ามันมีกลิ่นหอมๆจากน้ำหอมแล้วเวลาเขาใช้ควันเทียนจุด ออกมานี่โอ้โห พ่อค้าแม่ค้าที่ทำควันเทียนขายนี่ก็เขาก็มีเทียนขาย ไอ้ที่มันมีราคานี่ก็ดีนะคะแต่เทียนธรรมดาไม่มีกลิ่นนะคะทุกคน เราก็ต้องปรับตัวปรับสภาพให้มันเข้ากันให้ได้นะไอ้เรื่องพวกนี้มันอยู่ที่เราด้วยเนาะเราเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ ก็ยังมีทุกวันมีคนมีคำถามนะคะมีคำถามว่ามาเกาะพะงันมายังไงเราพูดบ่อยมากเลยนะ เราพูดในช่องบ่อยตลอดเลยนะคะว่า ช่วงเนี้ย ถ้าจะมาเกาะพะงันมาเที่ยวนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่มาทำคลิปด้วยเนาะแล้วก็ adventure ที่ชอบท่องเที่ยวไม่สนใจจะบางคนถ่ายเพื่อให้ลง YouTube บางคนก็ถ่ายเพื่อให้ชีวิตมีความสุขไปนะคะ แต่การมีช่องเราต้องทำให้ช่องมันขยับไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เอามาสู่กันฟังเนาะก็ทำให้เราได้เข้าใจเรียนรู้เรื่องตัวเราเองนะคะ ขยับไปเรื่อยๆอย่างนี้ทุกคนปวดตาหรือเปล่านะ คอมเมนต์ไว้นะคะทุกคน เนี่ยอยู่เกาะพะงันต้องทาครีมกันแดดนะคะ ทุกคน ครีมกันแดดแบบซองของ7-Eleven นะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดถามมาจะบอกให้ฟรีๆนะคะ เพราะเราอันนี้แขนใช้นะคะ มือนี่ล้างแล้วนะคะ ล้างมือเพื่อ เราก็หมั่นล้างมือกินร้อนช้อนกลางล้างมือ ตอนนี้เขาพยายามจะผลักดันโควิด หรือไอ้2ขีดให้ไข้หวัด2ขีดเนี่ยให้เป็นโรคท้องถิ่นนะคะ เพราะว่าทุกคนมีวัคซีนแล้วต้องดูแลตัวเองนะ ไม่ใช่ป่วยแล้วก็ปล่อยให้เป็นนาน พอเป็นนานแล้วไปนอนโรงพยาบาลมันไม่ดีมันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้เราเลยนะ แล้วช่วงเนี้ยไอการรักษาตัวเราเองเนี่ยมันไม่ฟรีนะคะทุกคน เพราะว่าเขาผลักดันออกให้เป็นไข้หวัดท้องถิ่นนะ เราต้องเสียเงินนะคะ ทุกคน อันเนี้ยจากที่เมื่อก่อนนี้ฝรั่งก็โวยนะคะ ว่าตอนนั้นฉันป่วยยังไม่เห็นเก็บฉันเลยทำไมมาเก็บตอนนี้bullshit มากๆอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆนะประเทศไทยนี่เสียงบประมาณกับแรงงานด้วยนักท่องเที่ยวที่ตกค้างด้วยเยอะมากนะคะ บางคนอยู่จนเคยชินนะคะ ปล่อยให้วีซ่าขาดไปตั้งแต่ตอนช่วงโควิดเนาะเขาไม่ดูแลตัวเองอะ่ะก็ทำให้ถูกปรับนะคะ พอถูกปรับแล้วก็มาโวยต่อว่าทางการของเรานะคะ เวลาเขามาพูดให้ฟังเราต้องอธิบายกฎหมายให้กับนักท่องเที่ยวฟังด้วยนะ บางคนก็สักแต่จะมา เพราะว่าเห็นว่าการค่าใช้จ่ายอยู่ที่เมืองไทยนี่มันถูกเนาะมันถูกจริงๆนะรู้ไหมว่ากินเขาบอกเลยว่ามาเมืองไทยกินอาหารราคาไม่ถึง2เหรียญนะคะหนึ่งมื้อ ถ้าไปบ้านเขาอ่ะ ราคาก็แพงนะคะ7-8เหรียญนะคะ ทุกคนถ้าเป็น drink นะคะ drink หรือว่า mix drink นะคะ อย่างเช่นมีน้ำแข็งมีวิสกี้แล้วก็มีไอ้น้ำหวานๆอะไรใส่เข้าไปปรับให้มันเป็นเหมือนบลูฮาวายอะไรพวกนี้เป็น mix drink นะคะ ราคา8เหรียญถึง15เหรียญนะคะ บ้านเขาเนาะแต่ถ้าบ้านเราก็ราคา200กว่าบาท ไม่ถึง 8 เหรียญเหมือนกันยังบ่นเลยค่ะเอ้าค่าแท็กซี่ก็ประมาณ 300 บาท 10 เหรียญก็บ่นนะคะ ก็เลยบอกว่าอุ้ย คุณเธอคุณมาอยู่ที่นี่ราคาเท่านี้แล้วบ้านเช่าเนี่ย ราคาเท่านี้คุณรู้ไหมว่าค่าไฟอ่ะ เจ้าของบ้านเขารับภาระอะไรบ้าง เรานั่งคุยอันนี้เป็นเรื่องดีนะคะ ที่ฝรั่งมาถามเราเนาะก็กลายเป็นเรื่องทำให้เขาสนทนา เชื่อไหมว่าพอเราได้พูดอย่างเงี้ยนะ เวลาฝรั่งเขา check out ออกไปอ่ะบางครั้งก็ได้ <laughs> ทิปถึง 2,000 บาทก็มีนะคะ อยู่ 4-5 วันเองเนาะเพราะว่าราคาค่าเช่าของเราไม่แพงนะช่วงที่ low season เนี่ยเราจัดโปรโมชั่นจาก 800 เหลือ 400 บางครั้งบางห้องก็เหลือ 390 เฉพาะมาคนเดียวนะคะ ถ้ามาสองคนก็เก็บ 780 800 ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำว่าห้องเดียวเหมาเหมาอยู่สองคนนะคะ เราตั้งโปรแกรมใหม่นะคะ เราก็เลยได้เจอแต่คนที่เที่ยวAdventure by alone นะคะ สนุกดี ลองทดสอบสเกลการใช้หน้าเว็บไซต์ในการให้ทุกคนจองออนไลน์นะคะ ก็ใช้มันเป็นอะไรที่อยู่ที่นิ้วเราเลยนะคะ เขาให้เราเรียนรู้ศึกษาเรื่อง Affiliate นะคะ การโฆษณาหรือว่าการลิงก์ธุรกิจเข้าไปใน business หรือว่าทำให้มันมีคนกระจายมองเห็นเราได้อยู่จากตรงไหนนะคะ แล้วเราก็ดูแลว่า โอ้ ตอนนี้ช่วงนี้เป็นยังไง แล้วเราก็ดูเพื่อนเพื่อนรอบบ้านว่าถูกปรับราคาไปมากหรือน้อยนะคะเพื่อนข้างบ้านของเราเนี่ยราคา 1,000 ขึ้นถึง 3,600ต่อวันนะคะ โรงแรมระดับ3ดาวนะ บางครั้งเขาก็ปิด <laughs> บางครั้งเขาก็เอาราคาของเราไปใช้เลยนะคะ แย่งลูกค้าของเราไปแล้วทีนี้ที่ของเราอ่ะมาตรฐานมันไม่ได้เป็นห้องหลังใหญ่เนาะแต่ก็มีบางคนนะคะลูกค้าบางท่านเท่านั้นอยากจะมาอยู่กับเรานะคะ ความสะดวกก็โอเค ทุกคนต้องออกไปจากข้างไม่อยู่ในบ้านเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราได้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำแล้วเขาเข้าใจเรานะคะ แล้วก็มาอยู่กับเราอย่างมีความสุขสนุกสนาน เช้ามาก็ออกแว้นไปนะคะ เพราะว่าบริเวณบ้านของเรามันจะอยู่เป็นที่ลาดชันเนาะเราทำ step ขึ้นมาหนึ่งสามสี่เขาเรียกว่าเป็นเฟสนะเฟส1เฟส2เฟส3ถึงจะขึ้นไปอยู่จนถึงข้างบนนู้นได้เนาะข้างบน เราก็มองเห็นเสาเรือนนะคะ ข้างหลังนั้นนะทำทุกอย่างให้มันอยู่ในบนที่ลาดชันได้เลยคนเรามนุษย์เรานี่นักสร้างนี่ก็เก่งมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เห็นไหมคะด้านหลังมีตู้เย็นนะคะ ทุกคนมีตู้เย็นแล้วก็มีไมโครเวฟนะคะ ถ้าทุกคน ลูกค้าเขาอยากได้เราก็ เนี่ยมีของแช่ตู้เย็นได้นะคะ เราก็เปิด ไว้ให้เป็น ตู้เย็นทำงานไปด้วยเนาะแต่ถ้าไม่มีจริงๆเราก็มีข้าวของเราเอาออกเราก็ ส่งออกไปเลยนะคะเปิดฝาเปิดประตูตู้เย็นทิ้งไว้แล้วเราก็เอาไอ้พวกโลชั่นหรือว่าเป็น ไอ้ น้ำมันอะไรที่มันคลายตัวกับ ยางที่อยู่ตรงขอบ ของฝาไอ้ ที่ฝาปิดตู้เย็นนะคะ เอาใส่ไว้ไม่ให้มันตายหรือไม่ให้ยางมันแห้งนะคะเวลาปิดเข้าไปมันจะได้มีความ เก็บความเย็นได้ดีอันนี้ ถ้าเราตรงฝามันปิดไม่แห้งไม่ดีแล้วก็ยางแข็งเราปรับยางโดยการใช้น้ำอุ่นนะคะ ลูบๆลูบๆดูนะว่าถ้ามันไม่ดีเราก็ใช้ไอ้พวกโลชั่นหรือว่า พวก ความหนืดนะสารแห่งความหนืดไปทามันไว้แล้วเราก็ปิด นี้ก็ดีนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับของการที่เราใช้ของทนุถนอมเพื่อให้มันอยู่กับเรานานๆแล้วมันเก็บความเย็นได้นี่คุยถึงตู้เย็นเนาะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาเล่ามาสู่กันฟัง เพื่อให้เราจะได้มีวันๆของเราได้คุยกันสนุกสนานนะคะวันนี้ได้นั่งเปนะคะแต่เช้าเลยเนาะก็นั่งโอ้ยลมเย็นมากนะคะทุกคน ก็มีต้นไม้อยู่ในกระถางสองต้นที่เป็นใบ ในกระถางอย่างนั้นนะคะคู่กันนั่น ตรงนั้นนะ ต้นนี้กับต้นนี้นะคะ เป็นว่านชักมดลูกที่มีอายุ 7-8 ปีหรือ10 ปีแล้วไม่รู้นะคะเราไม่ได้เอาเง่าเขาออกมาเลยเนาะ แก่มากใช้การได้น่าจะคุณภาพดีเหมาะสำหรับคนที่เกี่ยวกับ อวัยวะเพศหรือว่ามดลูกหรือว่าลูกอัณฑะอะไรพวกนี้ที่มันเกิดการอักเสบนะคะไม่รัดตัวคนที่เป็น เขาเรียกว่าเกี่ยวกับมดลูกหย่อนยานนะคะอันนี้เป็นสมุนไพรที่ดีมากๆเลยนะคะต้นนี้เนาะเดี๋ยวเรา จะซูมให้ทุกคนเห็นนะคะว่าต้นใบของเขาเป็นอย่างนี้เนาะ ตัวนี้นะคะต้นนี้ใบเขาถ้าเราให้น้ำเขาได้หรือว่าฝนมาดอกเขาจะออกนะคะ ต้นว่านชักมดลูก สองต้นนะคะ เอามาปลูกทิ้งๆไว้เฉยๆค่ะแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรพอถึงเวลาเขาออกมานะคะอีกสักพักหนึ่งถ้าออกดอกแล้วใบเขาจะโทรมลงเนาะมันก็จะหมดลงไปนะคะแต่จริงแล้วถ้าเราใส่ในกระถางใหญ่เขาก็จะแตกหน่อกอใหญ่มากเลยนะคะเราก็ไม่ได้ใช้หัวสักทีเลยนะคะละอายุหลายปีแล้วนะคะ ยังไม่ได้ใช้เลยเนาะต้นไม้เนี่ยมันดีนะคะถ้าเราเดินไปตามป่าตามเขาเนี่ยเราได้เห็นนะว่ามันก็พยายามอยู่นะบนก้อนหินก็เกิดมานะคะเราก็นึกถึงโอ้สรรพสิ่งสรรพ ชีวิตต่างๆที่เป็นไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือพืชนี่เขาก็อยากจะมีชีวิตอยู่ของเขานะตะเกียกตะกายอยู่ในที่ที่เขาควรจะอยากอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็น บ้านที่เราทำความสะอาดรอเดี๋ยวตอนบ่ายๆพอผ้าแห้ง เราก็จะเอาผ้าขึ้นไปปูที่นอนนะคะ ปูที่นอนตอนนี้ผ้าอยู่ข้างหลังนี่ก็ยังไม่เรียบร้อยดีเลยนะคะรอให้แห้งก่อน ข้างหลังก็ตากผ้าไว้ เอาผ้าขึ้นราวแบบนี้ทุกวันถ้ามีลูกค้านะคะเราก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะพะงันแบบนี้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวอย่างมีความสุข <laughs> อาหารของเราก็คือตอนช่วงที่3 ปีผ่านมาเราป่วยนะคะร่างกายเราอายุ56 ปีเราก็เปลี่ยนแปลงไปบางวันถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆนะคะ มันก็จำเป็นนะคะทุกคนมันอยู่กับทะเลเนาะ อย่าลืมนะคะทุกคนเราต้องดูแลสุขภาพใจของเราด้วยเนาะ สมัยหนึ่งเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตชอบเอาใจใส่คนอื่นนะคะเอาใจใส่ญาติพี่น้องเอาใจใส่เพื่อนฝูงทุ่มเทกับคนรอบข้างเพื่ออยากช่วยเขานะคะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้เรา ใจแข็งขึ้นนะคะไม่ค่อยได้ช่วยคนอื่นนอกจากช่วยตัวเอง ก็ให้ความสุขกับตัวเองแบบนี้นะคะทุกคนมันจะไม่เป็นภาระนะคะ ถ้าถึงอายุนะเวลาวันเท่ากันขนาดนี้จะโคตรจะคิดแบบเดียวกันเลยนะคะเพราะว่าบังเอิญเราก็ไม่ได้มีทายาท เป็นของตัวเองเนาะมีแต่ลูกแต่หลานนะคะแต่ว่าทายาทตรงๆของตัวเองก็ไม่มีเพราะว่าเป็นคนไม่มีลูกไม่มีเต้ากับเขานะคะ ก็ใช้ชีวิตแบบนี้ จริงแล้วทุกคนที่ เราไม่มีภาระเนี่ยมันจะเป็นบุญหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่แน่ใจไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะมันทำให้เราไม่กระเตื้องที่จะต้องไปเสียสละอะไรมากมายนะคะเมื่อก่อนเคยคิดอยากเป็นผู้นำอยากช่วยคนนั้นคนนี้ เราสามารถมีเงินซื้อ รถ คัน 5-6 แสนด้วยเงินสดนะคะ คือซื้อให้คนอื่นให้พี่ชายน้องชายอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จ่ายเป็นผ่อนให้มันหมดโดย จ่ายครั้งละครึ่งราคานะคะซื้อรถ 300,000 เหลืออีก 300,000 เราก็ส่งไปเรื่อยจนหมดนะ ก็เป็นชื่อของเขานะคะถึงเวลาถึงวันขึ้นมาวันหนึ่งเขาก็เอารถไปขายเขาก็ไม่ถามคืนให้เราเลยนะเขาก็ได้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่อง เหมือนกับว่า เขา ไม่ได้ถามเราสักคำเลยอันนี้มันก็เป็นเราไม่พูดไม่ถามเองเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันไม่ดีนะคะ ถ้าเรามีเราต้องดูตัวเราสุขภาพใจใส่ตัวเราให้มาก แต่การทำบุญนะ เราเป็นคนที่ไม่คิดมากเนาะแต่รู้ไหมว่าทำบุญปัจจุบันเนี้ยดูบ้างนะคะ วัดไหนที่เขามีแล้วเขาเรียอะไรยออนไลน์เนี่ยก็ไม่ต้องนะคะ แต่ถ้าวัดไหนท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นวัดใหญ่แล้วพระอาจารย์ ที่แนะนำเรื่องสมาธิเรื่องจิตเรื่องอย่าเอาใจใส่นอกตัวให้อยู่มันกับภาวนาไว้นะคะ เราให้ทานรักษาศีลแล้วก็ภาวนา3อย่างเท่านั้นเองนะคะ จาก 84,000 พระธรรมขันธ์ ท่านสอนไว้พระภิกษุใด ท่านเป็นผู้รู้หรือผู้ตามทำตามพุทธเจ้าแนะนำมา เราก็เรียนรู้จากท่านมานะคะ เราก็ทดสอบจิตของเราก็ได้ แต่จิตของเราเนี่ยมันมนุษย์เราช่วงนี้อยู่ในโลกของการโฆษณาชวนเชื่อนะคะ แล้วก็การทำหน้าเพจการออกไลฟ์สดอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ ทุกคนเหมือนกับ ถูกปลูกฝังไว้นะคะ ว่า จะต้องรวย ถ้าไม่รวยแล้วไม่สบายนะคะ แต่ถ้าอยากรวยก็จะไปหน้าเวลาเป็นส่วนตัวก็ไม่มี ชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าอายุมากแล้ว ให้เราวิ่งดันทุลังไปยังไงนะมันก็ไม่มีเวลาให้ตัวเองนะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาให้ตัวเอง เราก็ไม่รู้จักความสงบหรอก <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะคะ พูดกันง่ายๆ ไม่ใช่ว่าพอแล้วพูดได้นะคะ จริงๆมันต้องหาให้พอก่อนนะคะ ถึงจะมานั่งพูดกันได้แบบนี้เนาะ ความชรานะคะ อายุมันให้เราทบทวนแล้วก็มานั่งคุยนะคะ ก็เคยอยู่เมืองนอกมาเนาะ ก็มีแฟนเป็นฝรั่งนะคะ อยู่กันเป็นสิบสิบปีเลย เรายังไม่อยู่ด้วยกันได้นะคะ อย่าไปยึดติดมันนะคะ เราถอยกันมาคนละก้าว บางคนก็ถามอยู่นะ ว่าอยากให้เล่าเรื่องแฟนฝรั่งบ้างนะคะ ก็จะเล่าให้ฟังบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มาอยู่กับเราแล้ว แล้วเขาก็แต่งงานใหม่ไปแล้ว เขาขอจดมีการเขียนจดหมายขอแต่งงานใหม่ไปแล้วเนาะ เราก็เล่าเรื่องแบบนี้อยู่มาในคลิปเก่าๆ หรือว่าในไลฟ์สดที่เรามีนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะ เข้าไปดูใน playlist นะคะ กดที่หน้าช่องตรงโปรไฟล์นะ ในนั้นมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าทุกคนสนใจลองไปฟังดูนะ แล้วซันญ่าก็เคยอยู่อเมริกามาเป็นสิบสิบปีเลยนะคะเกือบ20 ปีโลดแล่นอยู่เมืองนอกเนาะ พอเข้ามาอยู่เมืองไทยซันญ่าก็ปักหลักอยากทำอะไรอยู่ที่นี่ ใจอ่ะอยากจะชี้นิ้วให้คนมาทำงานให้เรา แต่พอแล้ว business ของเรามันมาตรฐานของมันคือเป็นเรื่องแค่ backpacker นะคะ แต่ถ้าเราทำให้มันมั่นคงมาตรฐานอย่างอื่นมันก็จะโอเคอยู่ แต่เราใช้วิธีนี้เพื่อให้ตัวเราอาศัยอยู่ที่นี่ได้ ด้วยเหมือนเป็นบ้านของเราด้วยนะคะ มันเป็นบ้านของเรานะคะ แล้วเราก็ได้พักผ่อนอยู่กับธรรมชาติ อันนี้เหมือนกับคนเพ้อฝันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าเราต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกเดือนนะ ถ้าเรามีเงินมีทุนตัวนั้นจ่ายค่าน้ำค่าไฟเป็นปียังไงเวลาลูกค้าเหมือนแบบเป็นกำไรอ่ะต่อยอดของเราด้วยเรื่อยๆเขาก็จะมาอยู่กับเรานะคะ อยู่กับเราถ้าได้ เดือนหนึ่งสัก 2-3 หมื่นถ้าคนพอแล้วนะมันก็โอเคนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะได้มากกว่านั้นนะ มันจะเป็นช่วง high season ตอนนั้นก็หาคนไม่ได้เราก็จะเหนื่อยมากหน่อยนะ ก็จะมีเงินแสนแสนอยู่ในมือนะคะ 3 ปีนี้ก็เก็บเงินเป็นล้านเอานะคะ อย่างเงี้ยใช้วิธีนี้เอานะคะ เงินที่เราไม่ต้องไปกู้เขามานะคะ ถ้าเราไม่กู้แล้วเราไม่ได้มีรถคันใหญ่ ไม่ได้มีบ้านหลังใหม่ ไม่ได้มีที่อะไรปรับปรุงของเดิมๆของเราไปเรื่อยๆนะคะ ก็ดี เพราะว่าคนที่เขากลับมาหาเราเยอะอยู่นะคะ หลายคนมากที่เขาชอบเรานะคะ เขามาถึงเขาก็มาเยี่ยมมาหามาคุยกันเนาะ สมัย นั้นสมัยนี้อดีตนะไม่สำคัญแล้วนะคะ อนาคตก็ไม่สำคัญปัจจุบันสำคัญที่สุดนะคะทุกคน นี่อากาศดีมาก ลมเย็นๆเลยนะคะ มีเสียงใบไผ่วิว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 นะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนได้เห็นความ เป็นชีวิตของคนที่อยู่อ่าวไทยอยู่เกาะพะงันนะคะ